สวัสดีพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
น่าจะไป
ทีมงานลูกอีสานพัดทินครับ ลูกพ่อแลในต่างแดน โดยหนุ่มชายชัยภูมิ มื้อนี้ก็มาช่ำบักพริกคือเก่าล่ะครับ นี่ครับ ต้นกล้าต้นกล้า ต้นกล้าบักพริกครับ กำลังช่ำปูนทีมงานเลี้ยงอีลั่น สาวกำลัง ช่ำอยู่ครับ
นี่นั่นที่นี่
ช่ำมากก็ดีประมาณ ที่เขาอาทิตย์ที่สองแล้วครับ เฉพาะช่ำ เบี้ยพริกนี่
เดี๋ยวสนใจเขามากเลยสิ
พันธุ์ผักก็ขายเรื่อยๆแล้วครับ ช่วงนี้ขายตั้งแต่เบี้ย ประกาศแก้วอยู่ ปลูก ของเจ้าของก็ปลูกแล้วกันละปลูกซอยแถวบ้านก็ปลูกแล้วๆ เดี๋ยวจะช่ำบักพริกบาน อีกน้อยก็ช่ำบักเขือเทศตัว บุญกับของที่ช่ำแล้ว โอ้ สุดลูกหูลูกตาแล้วครับ ช่ำแล้วบักพริก เอาไปเบิ่งซ้ำนี่เนาะ พอได้เศร้าจิตหอดกัน สวัสดีครับ